สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองใช้ EndNote App บน iPad กัน เพื่อนๆนักวิชาการหลายๆคนคงคุ้นเคยกับ EndNote บน พี ซี กันแล้วนะครับ เวลาที่เราต้องเตรียมเอกสารงานวิชาการต้องใช้การอ้างอิง เราก็จะใช้ EndNote คู่กับ Microsoft Office Word EndNote เป็นฐานข้อมูลที่เอาไว้ใช้รวบรวมเอกสารสำคัญ เอกสารวิชาการทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเรียกหาสืบค้น แล้วก็นำกลับมาอ่านหรือเอาไปใช้อ้างอิงได้ EndNote เวอร์ชันหลังๆพัฒนาให้เราสามารถ sync ฐานข้อมูลใน พี ซี ของเรากับฐานข้อมูลออนไลน์ได้ทำให้เราสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลของเราจากที่ไหนก็ได้ที่มีสัญญาณ Wi-Fi ผ่านเว็บเบราว์เซอร์หรือว่าผ่าน EndNote App ตัวนี้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น EndNote App บน iPad เวอร์ชันแรกๆที่ผมได้ทดลองใช้ มันยังไม่สะดวกเท่าไหร่ การจัดการไฟล์ยังมีปัญหา แต่ก็อย่างที่หลายๆคนทราบครับ เมื่อเร็วๆนี้ Apple ได้พัฒนา iPadOS สิบสาม ขึ้นมา ทำให้ iPad มีศักยภาพสามารถที่จะจัดการไฟล์เอกสารต่างๆได้สะดวกมากขึ้น เหมือนคอมพิวเตอร์มากขึ้น ก็เลยทำให้ผมอยากกลับมาทดลองใช้ EndNote App ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งบน iPadOS สิบสาม จะทดลองใช้มันเป็นเหมือน ห้องสมุดหรือเป็นฐานข้อมูลแบบพกพานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูวิธีการดาวน์โหลดวารสารออนไลน์ การสร้างหรือนำเข้าข้อมูลการอ้างอิงใหม่ เพื่อที่จะอัปเดตห้องสมุดออนไลน์ของเรา เดี๋ยวมาทำไปพร้อมกันครับ นี่เป็น EndNote App ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ ใช้คู่กับ EndNote สิบเก้า บน พี ซี มาลองดูวารสารออนไลน์ที่เราจะทำการดาวน์โหลดกันวันนี้ดูครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องตรวจสอบกันว่า วารสารนี้เรามีอยู่ในฐานข้อมูลของเราแล้วหรือยัง ก็ต้องกลับไปที่ EndNote ค้นหากันดูครับ อ่ายังไม่มีในฐานข้อมูลของเรา เดี๋ยวเรากลับไปดาวน์โหลดกันครับ กลับมาที่หน้าวารสารออนไลน์ของเรานะครับ แต่ละวารสารเนี่ยก็จะมีรูปแบบแตกต่างกันไป ซึ่งเราก็ต้องมองหาคำที่เขียนว่า citation หรือสัญลักษณ์เหมือนอัญประกาศอันใหญ่ๆนะครับ เพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดข้อมูลที่ใช้ในการอ้างอิง ในวารสารนี้เราก็เห็นคำว่า citation อยู่มุมขวาบน เราคลิกได้เลยครับ เอาละมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีหลายประเภทไฟล์ให้เราเลือก โดยประเภทไฟล์ที่ใช้กับ EndNote จริงๆ ก็จะเป็นสกุล .enw นะครับ แต่อีกประเภทไฟล์ที่เราพบเห็นกันได้บ่อย เราใช้กันบ่อย ก็จะเป็นประเภท อาร์ ไอ เอส อย่างที่เราเห็นอยู่ คลิกเลือกได้เลยครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี้ยหน้าตาเป็นยังไง ไปที่ Application Files นะครับ ซึ่งเป็นโฟลเดอร์สีฟ้าที่อยู่ด้านล่าง ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เป็นแอปที่ช่วยให้เราสามารถจัดการไฟล์ต่างๆ ทำให้ iPad เนี่ยมีคุณสมบัติเหมือนกับคอมพิวเตอร์ พี ซี ทั่วไป ในส่วนของผมไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาแล้วจะจัดเก็บไว้ภายใต้โฟลเดอร์ Downloads ลองเปิดเข้าไปดูครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะนำเข้าไปที่ EndNote ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดหาหน้าต่าง สองอันคู่กัน ให้เราไปที่สัญลักษณ์คำสั่งทางขวาบนนะครับ จากนั้นก็เลื่อนไปครับ ไปหา more หรือว่าเพิ่มเติมอื่นๆนะครับ เลื่อนหา EndNote มีคำสั่งว่า copy to EndNote เราก็คลิกเลยครับ จากนั้นก็จะให้เลือกโฟลเดอร์ ซึ่งของผมไม่ได้มีการจัดการโฟลเดอร์นะครับ ก็คลิก Save ได้เลยครับ เรามาดูว่ามาหรือยังนะมาเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ รายละเอียดเข้ามาใน EndNote ของเราแล้ว ถ้าหากใครอยากจะเข้าไปแก้ไขนะครับ เข้ามาที่ตัว Edit Reference ได้ เห็นไหมครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการดาวน์โหลดเอกสารที่จะมาแนบกับตัวฐานข้อมูลของเราที่มีเครื่องหมายบวกอยู่ด้านล่าง เขียนว่า attachment เดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้าวารสารออนไลน์เพื่อที่จะดาวน์โหลดกันครับ ตัวอย่างของเราวันนี้ก็จะเป็นเอกสาร พี ดี เอฟ ครับ เป็นรูปแบบไฟล์เอกสารที่หลายๆคนคงคุ้นเคยแล้วก็ใช้กันบ่อยๆอยู่แล้ว พอเราเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้ว เราก็ดาวน์โหลดโดยการใช้คำสั่ง save to file นะครับ ซึ่งก็จะทำการบันทึกไฟล์ไปที่โฟลเดอร์เหมือนเมื่อสักครู่นะครับ ของผมก็ไปอยู่ที่โฟลเดอร์ Downloads ครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่แอปไฟล์โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเห็นว่าเอกสารของเรามาเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราต้องทำมีแค่ลากตัวเอกสารเข้ามาที่ตัว attachment เอกสารแนบตรงเครื่องหมายบวกครับ เห็นไหมครับ มาเรียบร้อยแล้ว เราสามารถแนบเอกสารได้มากกว่า หนึ่ง ไฟล์นะครับ แต่ถ้าใครจะใช้การคลิกที่เครื่องหมายบวก เพื่อที่จะแนบเอกสารก็จะเห็นว่าตัวรายการที่มีให้เลือกนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์หรือที่เก็บในระบบคลาวด์เนี่ยเพียงไม่กี่อย่างให้เราเลือก ก็แนะนำว่าใช้การลากเข้าแบบเมื่อสักครู่ก็จะสะดวกกว่าครับ การแนบเอกสารของเราก็เรียบร้อยเสร็จสิ้นครับ เป็นไงครับ จากนี้ถ้าเราต้องการที่จะซิงค์ฐานข้อมูลใน iPad ของเรากับฐานข้อมูลออนไลน์ก็เพียงแค่คลิกตัวลูกศรสองหัวกลมๆด้านบน เท่านี้เองครับ ฐานข้อมูลออนไลน์ของเราก็จะทำการอัปเดตเหมือนกับฐานข้อมูลใน iPad ของเรา และถ้าเรากลับไปที่ พี ซี พี ซี ของเราก็จะซิงก์กับฐานข้อมูลออนไลน์ ทำให้ไม่ว่าเราจะเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ ไม่ว่าเราจะเข้าถึงฐานข้อมูลผ่านทาง พี ซี หรือผ่าน EndNote App ตัวนี้ ทุกฐานข้อมูลก็จะเป็นปัจจุบันเหมือนกันหมด ง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าใครที่ได้ชมคลิปนี้แล้ว จะเข้าใจวิธีการทำงานของแอปร่วมกับตัว iPadOS สิบสาม ตัวนี้มากขึ้น ใครที่มี Account ของ EndNote อยู่แล้วก็ลองนำไปใช้กันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ